วันแรกที่เตยกลับเข้ามาในโรงเรียนหลังโดนพักเรียนสามวัน ไม่มีคำถามไม่มีคำทักไม่มีใครมานั่งข้าง แม้แต่ตะก็แค่เงยหน้ามองแล้วเงียบ เหมือนทุกคนเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยเขาไว้คนเดียว เตยเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ในมือไม่มีสมุดไม่มีเครื่องมือ มีเพียงสายตาว่างเปล่าและเสียงพึมพำในหัวว่า แค่ผ่านวันนี้ไปให้ได้ก็พอ ในช่วงพักอาจารย์เรียกเตยไปคุยที่ห้องพักครู ไม่มีคำพูดปลอบ ไม่มีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีแค่เสียงเรียบๆของอาจารย์ประจำแผนกว่า พฤติกรรมแบบนี้ถ้าซ้ำอีกเองอาจไม่ได้เรียนต่อปวส เตยพยักหน้า ไม่เถียงไม่ถาม เพราะเขาเริ่มชินแล้วกับการที่ผู้ใหญ่พูดทุกอย่าง โดยไม่เคยรอฟังคำอธิบาย คาบบ่ายเตยได้รับชิ้นงานทดลองใหม่ เป็นการต่อวงจรควบคุมพัดลมอัตโนมัติ งานที่เขาเคยทำได้ใน สิบห้า นาที วันนี้เขานั่งจ้องมันครึ่งชั่วโมงโดยไม่ขยับ มึงโอเคเปล่าวะ ตาถามเบาๆ เออ เตยตอบในลำคอ แต่ในใจ เตยรู้ว่าไม่โอเค มานานแล้ว คืนนั้นเมฆไม่โผล่มา เตยอยู่คนเดียวในห้องมองสมุดร่างงานเก่าๆที่เริ่มเหลือง ไม่มีแรงจะเปิด เขาคิดจะลองอีกครั้ง แต่ของหมดและมันแปลก แค่คิดว่าจะไม่มีให้ใช้เตยก็เริ่มหายใจไม่ทัน มือสั่น หัวใจเต้นแรงเกินเหตุ ราวกับโลกทั้งใบเริ่มพัง ทั้งที่เขาแค่ไม่ได้กินอะไรบางอย่าง กลางดึกเตยเดินออกจากห้องเช่า เข้าไปในซอยที่ไม่มีไฟ ไปถึงบ้านไม้ชั้นเดียวหลังหนึ่ง ประตูเปิดอยู่ครึ่งบาน ภายในบ้านมีเสียงเพลงเบาๆ กลิ่นควัน และแสงไฟสีส้มสลัว เมฆนั่งอยู่ตรงนั้น เงียบเหมือนเคย เตยไม่พูดอะไร แค่นั่งลงข้างๆ แล้วมองแผงใหม่ในมือของเมฆ มือของเมฆเอื้อมมายื่นให้ ไม่ต้องพูด เพราะตอนนี้ เตยไม่ต้องการคำอธิบายอีกแล้ว